พูดถึงการก่อการร้ายในอังกฤษนั้นล่าสุดมีรายงานเข้ามานะครับว่ามีคนที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายอยู่ในประเทศนี้ถึง 3,500 คน แต่ปัญหาก็คือว่าตำรวจนั้นบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการก่อการร้ายน้อยลงครับ เว็บไซต์ Express ของอังกฤษรายงานนะครับว่าจำนวนของผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ก่อการร้ายที่ ถูกจับตา
So we're testing here what we would call a marauding terrorist attack, where we've seen three terrorists
ในสหราชอาณาจักรเพิ่มขึ้น เป็นเกือบ 3,500 คนแล้วนะครับแต่ว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงกลับใช้
start to
อำนาจในการเฝ้าระวัง
open fire on the street just below us, and then go into the tube station carrying on firing their weapons,
น้อยกว่าที่ เคยทำเมื่อ 1 ปีก่อน และก็ยัง พบว่าจำนวนผู้ต้องสงสัยเหล่านี้ได้เพิ่มขึ้นตั้งแต่ปี
eventually culminating in some hostages being taken onto the tube.
2558 ครับหลังจากกลุ่ม
The type of attack we saw in 2005 is
นักรบ ที่เป็น ชาวอังกฤษตั้งแต่กำเนิดเนี่ยนะครับเดินทางไป
the
ที่
type of scenario that we're rehearsing here.
ซีเรีย แล้วก็อิรักนะครับไป ร่วมรบกับกลุ่ม
And we're rehearsing sort of salad
IS แล้วก็เดินทางกลับมาที่แผ่นดิน เกิด
scenario because of what's gone on around
มีรายงานด้วยนะครับ
the world.
ว่ามีคนที่ไปฝึกกับ
So we have to make
IS ในซีเรียและอิรักราว 400 คน แต่แม้จะมีการเตือนภัยในระดับสูงสุดหลังเกิดเหตุโจมตีที่เวสต์มินสเตอร์เมื่อเดือนมีนาคม ก็มีสถิติใหม่ครับที่แสดงให้เห็นว่ามีการจับกุมยับยั้งและค้นหารวมถึงการตรวจหาผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ก่อการร้ายตามท่าเรือและสนามบินเมื่อปีที่แล้วลดลงอย่างเห็นได้ชัดจากปีก่อนหน้าก็คือปี 58 นะครับอย่างปีที่แล้วครับมีผู้ถูกจับกุมฐานเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายเพียง 260 คน ลดลงจาก 282 คนเมื่อปี 2558 และมีการเปิดเผยรายงานของกระทรวงมหาดไทยที่แสดงให้เห็นว่าตำรวจใช้อำนาจตามกฎหมายว่าด้วยการก่อการร้ายปี 2000 น้อยกว่าอำนาจที่ได้รับนะครับโดยใช้ไป 19,355 ครั้งเมื่อปีที่แล้วจากเดิมครับปี 2558 มีการใช้ไป 27,800 ครั้ง อำนาจที่ได้รับนะครับก็ทำให้ตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้นาน 9 ชั่วโมงพิมพ์ลายนิ้วมือและเก็บตัวอย่าง DNA โดยไม่จำเป็นต้องชี้แจงเหตุผลส่วนเหตุผลที่การใช้อำนาจลดลงนั้นก็อาจจะเกิดจากแรงกดดันจากกลุ่มเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนอย่างเช่นกลุ่ม Stop Watch ที่อ้างเรื่องการละเมิดสิทธิ์ของชาวมุสลิมและชุมชนอื่นๆนะครับ นอกจากฝั่งของนายกรัฐมนตรีอังกฤษอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ออกมาประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคนดังคนอื่นๆในโลกสังคมออนไลน์ออกมาพูดถึงเหตุการณ์นี้เช่นกันนะครับอย่างเช่นนักการเมืองอังกฤษก็มีเจเรมี่คอร์บินนะครับหัวหน้าฝ่ายค้านมีนักฟุตบอลอย่างริโอเฟอร์ดินานด์ด้วยนะครับ มีดาราชาวสหรัฐอย่างดเวย์น เดอะร็อกจอห์นสันนะครับมีนักร้องร่วมวงการหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแชร์นักร้องหญิงชาวอเมริกันมีบรูโนมาร์สมีเคที่เพอร์รี่ด้วยนะครับ